ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วครับ ผมมีโอกาสได้ทำประวัติของหนึ่งในอาจารย์มังงะในดวงใจของผม อาจารย์ Tsutomu Nihei วิดีโอนั้นเราได้ทราบว่า ตัวอาจารย์เขาเนี่ยเขาช่ำชองในด้านการสร้างสถาปัตยกรรมมากๆ จากที่อาจารย์แกจบออกแบบมาเป็นเด็กสถาปัตย์และเคยทำงานก่อสร้างมาก่อน ตัวอาจารย์เลยสามารถเน้นไปที่ตึกราบ้านช่องของเรื่องต่างๆได้ ชอบทำให้มันใหญ่มากๆและแข็งแรง เกือบให้อารมณ์แบบ Brutalism ครับ สถาปัตย์สไตล์โซเวียต เน้นตันๆ ไม่ค่อยมีหน้าต่าง ทนทานสอดคล้องกับสภาพอากาศที่นั่น โดยอาจารย์จะเน้นไปที่ขนาดของมันครับให้มันดูใหญ่ไว้ก่อน มโหฬารขนาดที่ว่า แค่ดูมันนะครับเพียงแค่ช่องเดียวหน้าเดียว แต่จาก sense of scale ที่เราได้รับมันก็ทำให้เรารู้สึก overwhelming มากๆ โดดเดี่ยวอ้างว้าง และด้วยความที่ว่าภาพมันโดดเด่นมากขนาดนี้ครับ ตัวอาจารย์ถึงสามารถทำในสิ่งที่อาจารย์มังงะส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกันได้ ศาสตร์ศาสตร์เดียวกับภาพยนตร์เลย การเล่าเรื่องด้วยภาพ ไม่ค่อยมีเท็กซ์ให้คนอ่านได้อ่าน ได้แต่ดูฉากไปเรื่อยๆครับ และลองจินตนาการดูว่าแม่งเกิดอะไรขึ้นวะ ในวันนี้ครับ ผมจะพามาดูหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่มันน่าจะใหญ่ที่สุดในวงการอนิเมะเลย กับ The City หรือ Mega Structure ใน Blame เมื่อพูดถึงอาจารย์ Tsutomu Nihei อาจารย์มังงะที่ช่ำชองในด้าน Dystopian Sci-Fi Cyberpunk ผลงานที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Blame ครับ มังงะไซไฟเซเนนสุดคลาสสิก เป็นทั้งผลงานเรื่องแรกและเป็นตัวสร้างชื่อให้กับอาจารย์แก จากความ unique สุดๆของลายเส้น และการเล่าเรื่องด้วยภาพ โดยเฉพาะในช่วงเล่มแรกๆครับที่มีบทพูดน้อยมากๆ น้อยแบบน้อยๆสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านแบบผมเนี่ยก็คือโอเครับได้ แต่ตรงนี้มันก็เป็นตัวตัดสินเหมือนกันครับ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับตัวอาจารย์แกดี จากจุดเด่นดังกล่าวเนี่ย มันปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันได้ส่งผลให้กับผู้อ่านบางกลุ่มด้วยทำให้พวกเขารู้สึกว่าอ่านไปแบบไม่รู้ทิศรู้ทาง ไม่รู้จุดประสงค์ ไม่รู้ว่าเรากำลังอ่านอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าตัวละครพวกนี้มันมีจุดหมายเป้าหมายอยู่ที่ไหน ลองมองในแง่ดีนะครับ เอาจริงการที่รู้สึกแบบนั้นบางทีมันอาจจะเป็นความตั้งใจของตัวอาจารย์แกอยู่แล้วก็ได้ คุณลองดูสถานที่แห่งนี้สิครับ ลองจินตนาการดูว่าคุณเป็นตัวละครในเรื่องนี้ เป็นคิลลี่ ที่ต้องรับหน้าที่ออกเดินทางไปทั่วดินแดนอันกว้างใหญ่และซับซ้อน เป็นดินแดนที่ซึ่งขยายออกไปเรื่อยๆ ever expanding เพื่อหวังตามหาคนคนเดียวครับ ที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีจริงหรือเปล่า จากความใหญ่โตของที่แห่งนี้ ผมว่าคิลลี่ก็คงรู้สึกไม่ต่างกัน แต่ถ้ามองในแง่ร้ายมันก็จะเป็นเพราะตัวอาจารย์แกยังไม่มีประสบการณ์ก็ได้นะครับ และทุกอย่างที่ผมพูดไปคือผมมโนไปเอง อย่างไรก็ตามครับ จากจุดเด่นดังกล่าวเนี่ยถ้าคุณชอบมัน เป็นพวกชอบสังเกตรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ มันก็ไม่ยากเลยครับที่จะทำให้คุณกลายเป็น fanboy ของตัวอาจารย์ไป ชอบโลกล่มสลายที่อาจารย์แกสร้างขึ้นมา ดูซับซ้อนดี ตุปะตุเป๋ดี ชอบสถาปัตยกรรมที่แม่ง make no sense แต่ดันให้ความรู้สึกที่มันน่ากลัว วังเวง โดดเดี่ยว เป็นอันตราย แค่มองแวบเดียวครับ คุณก็น่าจะทราบทันที ว่าโลกของอาจารย์ Tsutomu Nihei มันไม่ใช่สถานที่ที่ควรจะมีชีวิตอยู่เลย ตัวมังงะ Blame ได้ออกตีพิมพ์ในนิตยสารแบบรายเดือน Monthly Afternoon ของโคดันชะครับ เริ่มตีพิมพ์เมื่อปี เก้าสิบเจ็ด ก็จะจบลงไปในช่วงปี สองพันสาม แล้วจากนั้นจึงค่อยมีแบบรวมเล่มออกมา และเผื่อใครไม่ทราบนะครับ ตัว Blame มีอนิเมะถึง สอง เวอร์ชันครับ แบบแรกออกมาตั้งแต่ตอนที่ตัวมังงะจบลงไปได้ไม่นาน ประมาณปีเดียวกันเลย ส่วนแบบที่สองจะเป็นแบบรีเมคครับ ที่ทำลง Netflix เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยหลังจากที่ตัวมังงะได้จบไป อาจารย์แกก็ออกมังงะในซีรีส์ Blame เพิ่มเติมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคต่อหรือภาคเสริม แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นแบบสั้นๆครับ one shot อย่าง Blame ยกกำลังสอง เป็นเรื่องราวหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรก เอ็น เอส อี Noise ใน Sphere Engineer อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องเสริม เป็นภาคก่อนนะครับ ถ้าจะไม่ผิด และ Blame Denki อันนี้เป็นการเอาแบบ Netflix มาทำเป็นมังงะ Blame The Ancient Terminal City อันนี้จะมาแปลกหน่อยครับ เพราะมันเป็นการ์ตูนที่อยู่ในการ์ตูนอีกทีนึง เรื่อง Knight of Sidonia ของอาจารย์แกเองนั่นแหละ และสุดท้ายครับที่ปั่นที่สุดก็คือ Blame Academy อันนี้จะเป็นการเอาตัวละครใน Blame ไปใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนครับ เป็น parody สิ่งที่เราจะมาดูกันหลักๆในวันนี้ ก็คือ setting ของ Blame ครับ ที่เป็นหนึ่งในหัวใจหลักและสุดยอดเอกลักษณ์ของตัวเรื่องเลย ตัว Blame มันจะดำเนินเรื่องอยู่ภายในสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่แห่งหนึ่งครับ ที่เรียกกันว่าเมือง The City ตัวมันเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่มากๆครับ ถูกขยายออกไปเรื่อยๆตลอดเวลาในมังงะ จากฝีมือของพวกหุ่นยนต์ประเภทหนึ่ง ซึ่งตัวเมืองแห่งนี้ ทุกอย่างของมันครับจะถูก support โดย Mega Structure เป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ที่มีความทนทานสูงมากๆ ผมใช้คำว่าเกือบจะละกันครับ ไม่มีสิ่งใดสามารถทำอะไรมันได้เลย ตลอดทั้งเรื่องที่เราเห็น มีแค่สิ่งสิ่งเดียวนะที่พอจะทำให้ Mega Structure พวกนี้เนี่ยมันเป็นรูได้ เพราะงั้นพวกอาวุธธรรมดาเนี่ยอย่าหวังเลย นอกจากนี้ตัว Mega Structure มันยังเป็นสิ่งที่ทำหน้าที่แบ่งตัว The City ออกเป็นชั้นๆด้วยครับ มีมากกว่าหลายพันชั้น หลายหมื่นชั้น หรืออาจจะเป็นแสนๆล้านชั้นเลยก็ได้ อันนี้ไม่มีใครทราบ เอาเป็นว่า The City มันเป็นดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆครับ และจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไป Ever expanding ไม่มีวันจบ ขยายไปจนมีแต่พวกสถานที่ สถาปัตยกรรมที่ไม่มีจุดประสงค์ เป็นการสร้างต่อเติมไปงั้นๆ เพียงเพราะมันทำได้หรือต้องทำในกรณีนี้ จนถึงขนาดทำให้เป้าหมายหลักของคิลลี่ตัวเอกของเราแบบโดยสรุปนะครับ มันก็คือการหยุดไม่ให้ The City มันขยายใหญ่ไปมากกว่านี้นั่นเอง แต่ว่าทำไม The City ถึงกลายมาเป็นแบบนี้ได้ล่ะ ทุกอย่างมันถูกบอกไว้ใน เอ็น เอส อี หรือ Noise ครับ ย้อนกลับไปในอดีตโลกของเรามันก็เป็นโลกปกตินั่นแหละครับ เป็นโลกในช่วงเวลาอนาคตที่มีการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Net Sphere ขึ้นมา ตัวมันเป็นเหมือนกับอินเทอร์เน็ตในโลกของเรานั่นแหละครับ เพียงแต่มันเป็นอินเทอร์เน็ตเวอร์ชันที่พัฒนาไปไกลมากแล้ว มันใช้คำว่า Hyper Evolved Internet เลยนะครับ ถ้าเทียบกันระหว่างอินเทอร์เน็ตกับ Net Sphere แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ อารมณ์ประมาณอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ณตอนนี้ มันเป็นเหมือนแค่สัตว์เซลล์เดียวที่เพิ่งเกิดขึ้นมาบนโลกเท่านั้นครับ ขณะที่ Net Sphere มันคือมนุษย์ที่มีกระบวนการคิดที่ซับซ้อน เพราะงั้นลองคิดดูครับด้วย Net Sphere มันสามารถทำอะไรได้บ้าง การมาของ Net Sphere มันได้ทำให้ปัญหาระดับโลกถูกแก้ไขในชั่วพริบตาครับ การขาดแคลนอาหารและสาธารณูปโภคในประเทศโลกที่สาม เศรษฐกิจ ภาวะโลกร้อน หรือพลังงาน ทุกอย่างถูกแก้ไขโดย Net Sphere ครับ แต่ขณะเดียวกัน มันก็ไม่เหมือนกับอินเทอร์เน็ตซะทีเดียวครับ นั่นคือมันไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถเข้าถึง Net Sphere ได้ นั่นแหละครับด้วยสิ่งที่มันทรงพลังมากขนาดนั้น จะให้ทุกคนใช้มันได้อย่างอิสระก็คงเป็นเรื่องที่โง่มาก เพราะงั้นมันจึงมีการสุ่มมอบกุญแจให้กับบุคคลจำนวนน้อยมากๆอยู่ครับ เป็นการไม่ผูกขาดและไม่เอ็นเอียง โดยกุญแจดังกล่าวนี้ มันจะมาในรูปแบบการจัดเรียงยีนพันธุกรรมในร่างกายครับ ที่เรียกกันว่า Net Terminal Gene กล่าวคือ ผู้ที่จะสามารถใช้ Net Sphere ได้ จะมีแค่มนุษย์ที่มี Net Terminal Gene อยู่ภายในร่างกายเท่านั้น ความทรงพลังของ Net Sphere ก็คือผู้ที่มียีน พวกเขาสามารถสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาในโลกความเป็นจริงได้ครับ ผ่านโลกดิจิทัล ขอเพียงแค่คุณใส่แบบแปลนเข้าไปเท่านั้น จะอาคาร รถยนต์ ยานพาหนะ หรือสูตรเคมี ตัว Net Sphere ก็จะสร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาให้ได้แบบอัตโนมัติ ทำให้สำหรับมุมมองคนภายนอกแล้ว พวกที่ไม่สามารถเข้าถึง Net Sphere ได้ พวกคนที่ถูกเลือก พวกเขาเป็นอะไรที่ทรงพลังเหมือนกับพระเจ้าเลยครับ หนึ่งในแผนการที่สำคัญและใหญ่มากๆสำหรับพวกผู้ใช้ Net Sphere นี้ ก็คือการสร้างยูโทเปียขึ้นมาครับ ดินแดนที่ปราศจากข้อเสีย ความยากจน โรคระบาด ทุกคนมีชีวิตที่ดี นอกเรื่องนิดนึงนะครับ ฟังฟังดูยูโทเปีย มันเหมือนเป็นอะไรที่ไกลจากโลกความเป็นจริงมากเลยใช่ไหมครับ แต่เอาจริงแล้วยูโทเปีย มันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงได้นะครับ เพียงแต่มันจะไม่ใช่สังคมแบบประชาธิปไตยแน่นอน โดยเมืองยูโทเปียแห่งนี้ น่าเสียดายครับที่มันไม่ใช่สำหรับมนุษย์ทุกคน แต่มันเพื่อผู้ที่มียีน Net Terminal เท่านั้น ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปครับ เมื่อตัวเมืองถูกสร้างขึ้นมา มันก็ได้ขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ จากเป็นเมืองธรรมดาใหญ่เท่าประเทศ ขณะเดียวกันมนุษย์ปกติธรรมดา ก็เริ่มค่อยๆหายไปจากเมืองแห่งนี้ สาเหตุมันมาจากพวกหุ่นยนต์ที่เรียกกันว่า Safeguard ครับ ที่พวกมันมีหน้าที่คอยปกป้อง Net Sphere จัดการผู้บุกรุก พยายามเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต เอ เค เอ พวกที่ไม่มียีน จนในที่สุดเมือง The City แห่งนี้ มันก็ได้ขยายจนครอบคลุมโลกทั้งใบ เกิดเป็นยูโทเปียขนาดแท้ สำหรับพวกที่มี Net Terminal Gene ส่วนมนุษย์ธรรมดา ณ ตอนนี้นะครับ พวกเขาก็ได้หายไปหมดแล้ว ในช่วงเวลาดังกล่าว พวกสิ่งแบบความยากจน ความหิวโหย การขาดแคลนอาหาร โรคภัยไข้เจ็บ ทุกอย่างมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีจริงครับ และเมื่อไม่มีสิ่งอันตรายอะไรเลย จำนวนประชากรของผู้ถือยีน มันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน จนในที่สุดครับ แม้จะมีขนาดใหญ่เท่าโลกแล้วก็ตาม แต่ตัวเมืองมันก็ยังต้องการพื้นที่มากกว่านี้ มันเลยทำให้มันมีการสร้างหุ่นยนต์ประเภทหนึ่งขึ้นมา เรียกว่าพวก Builders พวกหุ่นยนต์ทำงานอัตโนมัติครับที่จะคอยสร้างบ้านเรือนห้องอาคาร ตามแบบแปลนที่ได้รับจาก Net Sphere โดยเมื่อมีการต่อเติมมากเข้าสักพักหนึ่งเลยครับในที่สุด แม้แต่แสงแดดมันก็ส่องไม่ถึงพื้นแล้ว พวกทั้งโลกมันถูกปกคลุม ครอบด้วย infrastructure ขนาดมหึมาที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับแสงสว่าง เป็นดวงอาทิตย์เทียมให้กับเมืองเมืองนี้ และนั่นก็คือ megastructure ในส่วนแรก ขั้นตอนการต่อเติมเมืองที่พวก builder ทำตามแบบแปลน มันคือการสร้างต่อขึ้นด้านบนเรื่อยๆครับ ด้านล่างก็จะเป็นเมืองเก่า ส่วนด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็นเมืองที่มันใหญ่ขึ้นดีขึ้น โดยในสังคมแห่งนี้จะมีแอดมินเป็นเหมือนกับผู้ดูแล safeguard เป็นหน่วยบังคับใช้กฎหมาย และผู้ที่มียีน Net Terminal ก็เป็นปุถุชนคนธรรมดา อาศัยอยู่กันมาแบบนี้เป็นพันๆปีครับ จนในที่สุด Net Sphere มันไม่ใช่เพียงแค่โลกดิจิตอลแล้ว แต่มันกลายเป็นเสมือนกับโลกความจริงอีกใบหนึ่งไปแล้ว ในมังงะบอกไว้ว่าเมื่อผู้คนอยู่ใน Net Sphere พวกเขาจะเรียกโลกความจริงว่า Base Reality ครับ โลกความจริงพื้นฐาน แสดงให้เห็นว่าสำหรับพวกเขา Net Sphere แห่งนี้มันกลายเป็นโลกความจริงไปแล้ว ผู้คนสามารถเข้าออกได้อย่างอิสระ สร้างอะไรขึ้นมาใน Net Sphere ก็ได้ ผู้คนเป็นล้านๆอาศัยอยู่ใน Net Sphere แห่งนี้จนไม่จำเป็นจะต้องสนใจโลกภายนอกอีกต่อไปครับ จนในที่สุดบางอย่างมันก็เกิดขึ้น แม้จะก้าวหน้ามากแค่ไหนก็ตามครับ แต่มนุษย์ก็ไม่สามารถหลีกหนีธรรมชาติได้อยู่ดี บางที่บางแห่งในเมืองอันกว้างใหญ่นี้ มันมีการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมเกิดขึ้น เด็กคนหนึ่งเกิดมาโดยไม่มี Net Terminal Gene และหลังจากนั้นก็อีกคน แล้วก็อีกคน เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เป็นการระบาดที่ทำให้มนุษย์สูญเสีย Net Terminal Gene ไป แต่ตรงนี้บ้างก็ว่ามันเป็นฝีมือการก่อการร้ายของคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรียกตัวเองว่า The Order แต่ยังไงก็ตามการระบาดดังกล่าว มันไม่มีใครคาดคิดครับและควบคุมไม่ได้ อย่าลืมไปว่าพวกเขาอยู่กันมาแบบไม่มีใครเจ็บใครป่วยมาเป็น หนึ่งพัน ปีแล้ว แถมประชากรที่มีอยู่ตอนนั้นมีเป็นล้านล้านคน เพราะงั้นเมื่อมันเกิดขึ้น มันไม่มีใครสามารถรับมือได้ครับ ผู้ที่มียีนอยู่แล้วก็เริ่มสูญเสียมันไปทันทีที่สัมผัสกับโรคระบาด ส่วนเด็กเกิดใหม่ก็เกิดมาโดยไม่มีมัน จนในที่สุดครับ Net Terminal Gene ก็ได้หายไปอย่างสิ้นเชิง และแน่นอนเมื่อมันไม่มีกุญแจ มนุษย์ก็ไม่สามารถเข้าถึง Net Sphere ได้อีกต่อไป หายนะมันก็เกิดขึ้น ผู้ดูแลทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีใครสั่งให้ทำ Safeguard ก็เริ่มกำจัดมนุษย์ที่ไม่มียีน ในที่นี้ก็คือทุกคนมองว่าพวกเขาเป็นพวกผู้บุกรุก อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เกิดขึ้นพวกนี้ มันยังไม่ใช่สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุด ปัญหาของจริง มันมาจากหุ่นยนต์ที่ไม่ได้ทำอันตรายกับมนุษย์เลย พวก Builders ต่างหาก ที่พอมนุษย์ไม่สามารถเข้า Net Sphere ได้ มันก็เท่ากับพวกเขาไม่สามารถมอบแบบแปลน ขั้นตอนการสร้างลำดับการจัดวางความสำคัญ ให้กับพวกหุ่นยนต์เหล่านี้ได้ ความพิศวงมันก็เลยเกิดขึ้นครับ ในเมื่อ Builder พวกมันเป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติ สิ่งที่มันทำได้มันมีแค่อย่างเดียวครับ คือสร้าง เพราะงั้นต่อให้มันไม่มีแบบแปลน ตัวมันก็ยังสร้างต่อไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าคืออะไรสร้างไปทำไมมีประโยชน์อะไร และคงไม่สนด้วย พวกมันได้สร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ขึ้นมามากมายครับ ปราศจากการควบคุม เละเทะไม่มีระเบียบ จนกลายเป็นเขาวงกตที่มันแปลกประหลาดมากๆ สร้างทับขึ้นไปเรื่อยๆ โดยไม่สนมนุษย์ที่อยู่ด้านล่าง จนในที่สุดครับเมื่อเวลาผ่านไปเป็นพันๆปี ชั่วขณะหนึ่งแอดมินพวกมันได้ทำการสร้างมาตรการแก้ไขปัญหาทุกอย่างขึ้นมา โดยทำการส่งทหารคนหนึ่งเป็นผู้ส่งสาร คิลลี่ เพื่อหาทางหยุดทุกอย่างเอาไว้ โดยพวกมันได้มอบอาวุธปืนกระบอกหนึ่งให้กับเขาด้วย ใช้มันในการตอบโต้พวก Safeguard และออกเดินทางไปทั่วเมืองขนาดใหญ่แห่งนี้ครับ ตามหามนุษย์ที่ยังมี Net Terminal Gene อยู่ หวังหยุดความโกลาหลขนาดยักษ์นี้เอาไว้ให้ได้ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของ Blame ได้ยินผมบอกว่าเมืองนี้มันใหญ่มาก็เยอะนะครับ จังหวะนี้น่าจะสงสัยกันแล้วแหละ ใหญ่ที่ว่ามันใหญ่ขนาดไหน ในช่วงที่มีการสร้าง The City ขึ้นมา ย้อนกลับไปเป็นพันปีก่อนครับ อาจจะเกือบหมื่นปี แน่นอนครับขึ้นชื่อว่าเป็นการสร้าง มันย่อมต้องอาศัยทรัพยากร ในช่วงแรกก็หนีไม่พ้นการขุดเจาะทำเหมือง ทว่าเมื่อเวลาผ่านไป ทรัพยากรที่มีอยู่บนโลกมันก็ได้หมดลงครับ จังหวะนั้นนั่นแหละครับ มันคือตอนที่บอกได้เป็นอย่างดีว่า The City มันกู่ไม่กลับแล้ว เพื่อขยายเมืองไปเรื่อยๆ พวก Builder Admin ทำถึงขนาดดึงทรัพยากรจากดาวเคราะห์อื่นในระบบสุริยะมาใช้ เริ่มต้นจากดวงจันทร์ ศุกร์ อังคาร ดูดจนเกลี้ยงครับ ยิ่งตรงแก่นของดาวเคราะห์นี่โลหะทั้งนั้น หรือลองมองในแง่ชั้นก็ได้ครับ ภายใน Blame ฉบับ Netflix คิลลี่ได้ไปพบกับคนกลุ่มหนึ่งครับที่เรียกตัวเองว่า Electro Fisher โดยเขาได้ช่วยเหลือคนกลุ่มนี้เอาไว้ ที่กำลังขาดแคลนอาหารกันอยู่ พร้อมบอกว่าตัวเอง มาจากด้านล่างลึกลงไป หกพัน ชั้น และได้ไปเจอกับแท่งอาหารที่ตัวคิลลี่มอบให้กลุ่มนี้ไปประมาณ สองร้อย ชั้นด้านล่าง เท่านั้นยังไม่พอครับ ด้านล่างของหมู่บ้านแห่งนี้ มันเป็นที่ที่คิลลี่เขาได้เจอกับคนคนหนึ่งที่จะกลายมาเป็นเพื่อนร่วมทางของเขา เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้หญิงชื่อซีโบ ที่เธอบอกว่าตัวเองได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือออกไปและรอคนมาช่วยนาน สิบเจ็ดล้านห้าแสนหกหมื่น ชั่วโมงแล้ว จนกระทั่งคิลลี่มา ตีง่ายๆครับ สิบเจ็ด ล้านชั่วโมงกว่าที่ว่า คิดเป็นปีนะครับ มันตกประมาณ สองพัน ปี แสดงว่าคิลลี่เขาใช้เวลาเดินทางจากจุดที่เขาเริ่มต้นมาถึงตรงนี้เนี่ย คือ สองพัน กว่าปีแล้ว หรือไม่มันก็จะน้อยกว่านั้นครับ ถ้าไปเทียบไทม์ไลน์ดู แต่อันนี้คือมองแบบภาพรวมแบบสุดๆ แต่ที่ผมคิดว่ามันมีโอกาสเป็นแบบนั้นได้ เพราะว่าคิลลี่พี่แกเดินเท้านะครับ ไม่มียานพาหนะ ยังไม่ต้องไปนึกถึงขนาดก็ได้ครับ ให้นึกถึงความซับซ้อนดูว่า กว่าคุณจะหาทางข้ามชั้นได้ มันต้องใช้เวลามากขนาดไหน และแน่นอนครับคิลลี่กับซีโบ นักวิทยาศาสตร์คนนั้น ทั้งสองไม่ใช่มนุษย์นะครับ ซึ่งอีกหนึ่งสาเหตุที่อาจตอบได้ว่าทำไมคิลลี่ถึงใช้เวลาเดินทางนานขนาดนั้น หลักการมันมาจากรูปทรงของเมืองและเมกาสตรัคเจอร์ครับ ตัวเมืองแห่งนี้มันแบ่งเป็นชั้นๆใช่ไหมครับ ทับกันไปเรื่อยๆ ต่างขนาดกันเล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่ถึงอย่างนั้นเล็กในที่นี้มันก็ใหญ่มากอยู่ดี ซึ่งไอ้ชั้นที่มันใหญ่ๆนี้ มันก็ใหญ่จนถึงขนาด ต้องใช้เวลาเป็นเดือนครับในการเดินทางระหว่างชั้น และเนื่องจากตัวเมืองมันถูกออกแบบมาให้เป็นทรงกลม เพราะงั้นมันเลยคะเนได้ว่าในชั้นถัดๆไป ขนาดของมันก็จะใหญ่ขึ้นเป็นสองเท่า เป็นกำลังสองที่ทบไปเรื่อยๆ ส่วนในเรื่องของความแข็งแรง แม้จะไม่ได้มีบอกไว้นะครับว่าตัว Mega Structure มาใช้วัสดุโลหะประเภทไหน แต่ที่แน่ๆครับมันเป็นอะไรที่คงทนมากๆ แข็งแรง เหนียว จนอาวุธธรรมดาเนี่ยไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย สิ่งเดียวที่พอจะสร้างความเสียหายให้กับตัวโครงสร้างได้ มันคืออาวุธที่ตัวคิลลี่พกติดตัวมาด้วยครับ ปืน จี บี อี Gravitational Beam Emitter เป็นปืนที่จะยิงลำแสงแรงโน้มถ่วงในรูปของเลเซอร์ความร้อนสูงออกไป ทำลายทุกอย่างด้านหน้าครับ รุนแรงถึงขนาดแค่แรงถีบของมันนะครับ ขนาดคิลลี่ที่เขาไม่ใช่มนุษย์ยิงเนี่ย แขนของเขามาสะบัดไปด้านหลังเลย เพราะงั้นถ้าคนธรรมดายิงไหล่นี่หลุดได้ง่ายๆ หรืออาจจะไปถึงขั้นตัวกระเด็นเลย เจาะจงเรื่องขนาดยิ่งกว่านี้ครับ ตัวอาจารย์นิเฮ เขาเคยบอกถึงขนาดของตัว The City เอาไว้คร่าวๆอยู่เหมือนกันครับ เขาบอกว่าปัจจุบันตัวเมืองนะตอนนี้มันเป็นอะไรที่เหมือนกับไดสันสเฟียร์ครับ เป็นเทคโนโลยีสิ่งก่อสร้างทรงกลมทางทฤษฎีแบบหนึ่งที่ถูกออกแบบมาให้สร้างครอบดาวฤกษ์เอาไว้ครับ เพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานทั้งหมดของมัน แต่ในกรณีของ Blame อันนี้เรายังไม่รู้นะครับว่ามันใหญ่เท่านั้นจริงหรือเปล่า สิ่งที่เราพอทราบมันมีแต่การคาดเดาครับ ในเรื่องอย่างที่บอกไป ตัวเมืองมันเคยขยายไปจนถึงสามารถดึงทรัพยากรมาจากดวงจันทร์ได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันก็หมายความว่าตัวสิ่งก่อสร้างทั้งหมด Mega Structure The City มันต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อย เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน กิโล และสามารถใหญ่ได้มากกว่านั้น ในมังงะมันมีอยู่ตอนหนึ่งครับที่คิลลี่ได้เดินทางมาพบกับห้องห้องหนึ่งที่มันมีลักษณะเป็นทรงกลมขนาดใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรซึ่งเป็นขนาดของดาวพฤหัสครับ ว่ากันว่าไอ้ห้องห้องนี้มันเคยมีดาวพฤหัสอยู่จริงๆแต่ถูกเมกะสตรัคเจอร์สร้างครอบเอาไว้ และดึงทรัพยากรทุกอย่างมาใช้จนมันหายไปแล้ว โดยขนาดของดาวพฤหัสมันใหญ่กว่าโลกถึงสิบเท่านะครับ แสดงว่าไอ้ห้องที่คิลลี่อยู่มันใหญ่จนสามารถใส่โลกทั้งใบได้มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ดวงครับ ไม่เท่านี้นะครับ ถ้าอิงในเรื่องของพลังงาน มันเป็นไปได้ว่าณปัจจุบันทั้งเมืองมันเป็นไดสันสเฟียร์ไปแล้วครับ ถูกสร้างครอบทั้งดวงอาทิตย์และใช้มันเป็นพลังงานหลักให้กับพวกหุ่นยนต์ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงขนาดของดวงอาทิตย์มันใหญ่กว่าดาวพฤหัสเป็นสิบเท่านะครับ ทำให้เราสามารถคะเนได้ว่าณตอนนี้ขนาดของ The City มันขยายจากโลกไปที่ดวงจันทร์ไปที่ดวงอาทิตย์จนถึงดาวพฤหัส ที่เมื่อถึงดวงอาทิตย์มันก็ใช้ดวงอาทิตย์นั่นแหละครับเป็นศูนย์กลาง ขยายออกไปเรื่อยๆครับเป็นทรงกลมทั่วทิศทางกินพื้นที่ส่วนใหญ่ของระบบสุริยะตีได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า หน่วยดาราศาสตร์ครับ เอ ยู ในกรณีที่เล็กที่สุด The City จะมีขนาดประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้านกิโลเมตรนะครับส่วนใหญ่ที่สุดมันก็เป็นไปได้ถึง สองจุดสอง พันล้านจนถึง เก้าพัน ล้านกิโลเมตร สรุปง่ายๆครับเมืองแห่งนี้ มันใหญ่จนมนุษย์ไม่สามารถจะจินตนาการออกใดๆก็ตามครับจากข้อมูลทั้งหมดนี้มันก็มีความเป็นไปได้ครับที่ The City มันอาจจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกอนิเมะและมังงะ แต่ไม่ได้ใหญ่ที่สุดในโลก fiction นะครับถ้าผมจำไม่ผิดสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก fiction มันน่าจะเป็นวงแหวนอะไรสักอย่างในนิยายเซเลสซีเควนซ์วงแหวนในเซเลสซีเควนซ์มันใหญ่เป็นล้านปีแสง แกนหลักที่เป็นคอนเซปต์ของ The City เป็นเมืองเมืองเดียวแต่มีขนาดใหญ่มากๆตรงนี้มันเป็นเหมือนกับคอนเซปต์ที่ถูกหยิบมาจากแนวคิดแนวคิดหนึ่งครับที่เรียกกันว่า Ecumenopolis ถ้าผมออกเสียงผิดนี่ขออภัยด้วยนะครับตัวมันเป็นสมมติฐานเกี่ยวกับเมืองที่มีขนาดใหญ่เท่าดาวเคราะห์ทั้งดาวรากศัพท์ของคำคำนี้มันมาจากการผสมของคำสองคำครับโอโคมิเนภาษากรีกนะครับแปลว่าโลกที่สามารถอาศัยอยู่ได้และโพลิสที่แปลว่าเมือง โดยตัว Ecumenopolis นี้ตัวมันเป็นคำที่ถูกคิดค้นจากนักวางแผนผังเมืองชาวกรีกคนหนึ่งครับ ซี เอ โดชิอาดิส ที่ได้เสนอแนวความคิดที่ว่าณจุดหนึ่งในอนาคต จากความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีการขนส่งการเติบโตของจำนวนประชากร มันจะทำให้พื้นที่ในส่วนของเมืองหลวงหรือเมืองใหญ่ต่างๆจะผสานรวมเข้ากับพื้นที่แถบชนบทครับ เริ่มจากภูมิภาคประเทศทวีปจนในที่สุดก็ดาวเคราะห์ทั้งดวงซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดของการแบ่งระดับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ตามจำนวนประชากร อย่างกรุงเทพนะครับที่มีจำนวนประชากรประมาณห้าล้านคนถือว่าเป็นในระดับสิบเมโทรโพลิส บ้านของพวกคุณเป็นระดับสาม ห้องเป็นอันดับสอง ซึ่งตอนแรกที่มีการเสนอไอเดียนี้ในช่วงปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นักวิชาการหลายคนก็คิดว่าแนวคิดนี้มันเหมือนกับเรื่องแต่งแฟนตาซีไซไฟมากเกินไป จนกระทั่งในช่วงเวลานี้ครับ เราทราบว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริง อย่างไรก็ตามครับ มันไม่ใช่ว่าไอเดียดังกล่าว มันจะเพิ่งเกิดขึ้นเลย จริงๆ มันมีก่อนหน้านั้นมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี ภายในนิยาย Foundation ของไอแซค อาซิมอฟ ในเรื่องนั้นดาวแทรนทอร์ถือว่าเป็นเมืองเมืองเดียว หลังจากนี้ในสื่อ fiction หลายเรื่อง มันก็มีอยู่ให้เห็นบ่อยครั้งครับ ทั้งกิดิพรามในดูน โอริเทราใน โฟร์ตี้ เค ราฟนิก้าใน Magic the Gathering Apokolips ดาวของ Darkseid ใน ดี ซี Comics หรือที่ผมเพิ่งทำไปครับ Mega City ใน Dread เอาจริง Mega City มันก็เป็นเหมือนกับขั้นแรกครับ ถ้ามันไม่ได้เกิดสงครามขึ้นก่อน ผมว่าเมือง Mega City พวกนี้มันก็จะรวมตัวกันจนกลายเป็น Ecumenopolis ในที่สุด นั่นก็เป็นทั้งหมดของเมือง The City ภายใน Blame นะครับ ถ้าผิดตรงไหนชี้แจงได้ สำหรับใครที่อยากดูนะครับ ใน Netflix ยังมีให้ดูอยู่ ส่วนมังงะ ผมไม่แนะนำให้ไปหาอ่านนะครับ มัน ยี่สิบ กว่าปีมาแล้ว แต่ถ้าใครอยากอ่านจริงๆก็ขอให้หาเจอละกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี ครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.